Capturers
รี
รี
คลิปก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าอยากดูเราเล่น Bomb Lance แล้วก็มีคนบอกว่าอยากดู Scottfield ตัว Spitfire ซึ่งอาวุธ2ชิ้นนี้มันก็เข้ากันพอดีก็เลยจับมายำด้วยกันซะเลย
ใช่
แต่ Spitfire เนี่ยปืนดีเอาไว้เดี๋ยวค่อยทำรีวิวอีกทีหนึ่งแต่ก็นั่นแหละตอนนี้ก็เอาเป็นเซต Bomb Lance กับ Spitfire ก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราหยิบมาเล่นจะเป็นยังไง
ดูกันว่าให้มันเล่นจะเป็นยังไง ใครวิ่งบนดิน
เฮ้ยมันวิ่งออกมาแล้วปะ
เออแสงได้ยินเสียงดินปะเราได้ยินเสียง
ข้างหน้าเหรอ
อ๋อเปล่ามันแค่อยู่ชิดตรงนี้เฉย
อันนี้อีกาแสงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปาระวังปาระวัง
เฮ้ย ออกมาแล้วมาแล้วฝั่งแสงฝั่งแสง
โอเคโอเค ฝั่งแสงนะจ้ะ
โอเค
ใช่ใช่ประตูนี้ประตูนี้
กำลังไปนะ ออโตแม
โอ้
โอ้ออโตแมท
ทอีกแล้ว กำลังไป
วิ่งอยู่
หายละ
โอ้สองตัวออโตแมท
เข้าใจละ
สองตัวเลยเหรอ
อืม
ใช่
เป็นน้องรวยกันจังวะ เน้นคนวิ่งอยู่ในบ้านปะ
ใช่เดี๋ยวเรา เข้าในบ้าน
Hello there. เฮ้ยข้างล่าง
สามตัว
มึงกลับไปยิงที่บ้านมันเอามันไม่ตายดิวะ โอ้นี่
เออข้างบนทำแท็กไว้
เอาปาระเบิด
อืม
สามตัวออโตแมท
แล้ว ที่รถครับที่รถครับ
มาแล้วมาแล้ว ระวังนะ
มาละ เห็นใจเน็ตด้วย
มันต้อง reload มันต้อง reload
เจ็บปะ
เราฮิวนะเราฮิวนะ
ตาย
สวยแล้วตัวเดียว
ตาเหลือข้างบน
เดี๋ยวข้างในเนี่ย
มันเป็นปืนพกคู่เป็นปืนพกคู่ จะออกมาแล้วมั้ง ไปเราดักให้เราดักให้เราเป็นช็อตกัน
ระวังระวังเรา reload อยู่
เห็นปะ
เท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 
โอ้
โอ้
โอ้ อ่า
ตรงนี้มีคนมา
ตามคนอยู่ตรงซอย ตรงเนี้ย
โอเค
มีคนเล่นในป่าด้วย
ลอง
เป็นนัดหนึ่ง ในป่าหลังบ้านบอสไป
เป็นแคปไปดู
นู่นนะ
อีกอะปาล์มใช่ใช่เป็นตัวภาคภูมิอะ ไม่รู้ตัวอะไรเราไม่ได้ละมันน่าจะดักละไปดีกว่า
โอเค
มันไกลเกินไปอะเดี๋ยวเราค่อยๆกระเติบไปดีกว่า
เอ่อ
มันใช้ปืนไกลกันหน่อยพวกเนี้ย
เป็นเพลง
มอซินเนี่ย
อยากเคลียร์นั้นก่อนมา
อะไร
งั้นยิงเอโมก่อนนะ
คนลุมเราสองคนตรงนี้
เข้าใจละ อันนึงนะปาล์ม
มีคนบนหัวนะระวัง
มันยิงเราอยู่โอ้โห เวนเนอะ
ตัวนั้นเลย
ระวังพึ่งของเรามันหายไปหรือยังหายแล้วเนาะ
เปิด เรากลัวคนในบ้านอ่ะเหมือนเฮ้ยนี่ มึงเอายิง120 damage ฮัลโหล
ที่เราปีมีถุงเงินนะ กูไม่แดงปลาเราเก็บอยู่ เสร็จละ
ให้เอาไอ้นี่ปะมีเทส
อ๋อแล้วแต่ล่อไปถังแดงดิเนี่ย
อ่ะ
อ๋อ เอาเลยเลย
แค่มันไส้
เอ้ย หมามาป้าปามปิดประตูโอเค
นี่คอมเมนเซอร์ยังไงคุณค่า อะ
เฮ้ย อะไรวะ
ที่เรา ยิง
มันตัวนึง
ตีบอลโดน
ตัวนึงตัวนึง
โอ้
อุ้ย
sniper ซอย104 เมตร104 เมตรไกล ไกลไกล
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
มันเป็น scope นะ
เดี๋ยวเราบังนะฮะ
มอนซิดเหรอ
รีบนกให้ไว
spark
อ๋อ
กูหลบแป๊บ อะไรวันนี้
ลองหัวโผล่ไม่สวยอย่างงี้วะ นั่นหยิบเดโคอย่างสรุป
หยิบแล้ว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 
โอเค ยิงมาจากวินดี้รันนู่นน่ะ
มันไกลมากคนละ compound เลย
สวยนะ
ไม่แต่ปกติเราก็เล่นโจกันแบบนี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยป่ะ
<laughs>
คือวันนี้มัน
มันมีเกมไปให้เล่น
ป่ามี steel ball เปิดประตูมาแย่
ไม่ได้ตั้งใจ
บังเกอร์ปะ
ไหนอ่ะ
จากโซนนี้
บนหลังคานี่เลยนิดวิ่งมาเร็ว
กูเข้าแล้ว
คนบ้านเหรอ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ใช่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 
ปามดักมันเราไป shotgun อะ
โอ้โหไม่มีระเบิดอีก
ปิดละ มาระดับประตูฝั่งนี้นะ
โอเค
ปังมันหน้าต่างเปิดแล้วนะปามหน้าต่างเปิดแล้วหน้าต่าง
อ่า
เหมือนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้วลงมาแล้ว
Surprise, motherfucker.
ปีนบันไดปีนบันได
จะไปไหนครับ
ปีนบันไดหลังคา
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ไปได้ละใช่ละใช่ละ
มันตายบนหลังคาหรือมันตายข้างล่างวะ
ตายข้างล่างตายข้างล่าง ปาระเบิด อยู่ไหน
ตรงไหนอะแซง
เอาหลังคาที่เดิม
ที่เดิม
โอ้ย
เฮ้ยคุณ ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งไม่ลองระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายสองแล้วเหลือหลังคาบ้านแซงบ้านเดียว
โอเคเข้าใจละกำลังไป ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วมึง
มันนี่
โอ้
มันได้
สปริงฟิลด์นั่นแหละ
You underestimate my
Spitfire
อ้าว
จับว่าเอาตายอ่ะ
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว โอ้ย
2,000 years later.
แปลก
เสีย
นี่เรา reload อยู่
อ้าว ไม่เสียใจ
อุ้ย โอ้
อุ้ยโดนเฉย
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว มอนที่ sniper น่าจะเป็นตัวนี้แหละ
แอะ
ตรงไหนโอ้ยมันยิงเรา
นี่วันเนี้ยโอ้ วิ่ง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 มีกาวร้อนปะกาวร้อนปะกาวร้อนปะ
ไกลมาก
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลัง
ตอนเนี้ยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เลือดเราเหลือน้อยเดี๋ยว ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
เราอยู่ในพุ่มไม้เนียนอยู่ เนี่ยต้องเอากาวร้อนปลาแถวๆเนี้ย จะวิ่งมาอยู่พุ่มเราได้ปะ
ได้ดิ จากไหนวะ
จากสะพานดุนน่ะ
ไกลมากเมื่อกี้สแกนไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวเราปาให้นะ
ซ้ายของ
เฮ้ยสองคนดันมาแล้วดันมาแล้วนี่ถอยก็ ถอยมาถอยมาถอยมาวิ่งปลาเสร็จแล้วถอยมา
โอ้ยปาอีกทีโอ้โห เอ้ย
ได้อ่ะ
เฮ้ยตาดีเกินไปไหมเนี่ย ไม่เรามีด็อกเตอร์ปะมี มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลเดี๋ยววิ่งมานี่ดู
มันไม่มียาแล้วอ่ะ
เอาไม่มีด็อกเตอร์ดีกว่า วิ่งไปวิ่งไปเราไปนู่นไหมเราไปนู่นเราไปนู่น มันกำลังจะข้ามมา แต่อย่างนี้มันได้ bounty แซงแต่ ยิงไม่ได้อะ โอ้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  เฮ้ยไม่มีกระสุน เนี่ยเข้า lighthouse กันเข้า lighthouse ด่วนจีกระเทียมเจียว
ตามอยู่
ผมมาแล้ว
เราดักประตูนี้นะ
แตกไปหนึ่ง นี่ต้องฟังเราฟังเราฟัง
Meanwhile.
แตกไปหนึ่ง นี่ต้องฟังเราฟังเราฟัง
แล้วขอแล้วแป๊บนึงนะใจเย็นเขินแป๊บ
ใจหาย
เสร็จแล้วปะเนี่ย <coughs> ทำไมมันถึงยิงวะ
ตายละ ไม่อย่าง ลงเสียง อ๋อเข้าไหม
เฮ้ยฝั่งซ้ายทางไอ้บ้านสองชั้นปะ
อีกแล้วอ่ะ
37 เมตร Spark อะมันดักอยู่แล้วหรือเปล่าได้ headshot อะ37 เมตรฝั่งซ้ายก็น่าจะทางบ้านนั้นปะ แกต้อง
ใช่ใช่ ตัวนั้นนึง ในบ้าน
อันหนึ่งนะ
ตัวเดอะแรดใช่ไหม
เดี๋ยวดูให้
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่
เราหิวนะหิวนะ
Spark iron sight อะปะ ปืนยาว มาดูแสงนะ
เราขึ้นปั๊มเน็ตปั๊มนะ
แสงเจอคนว่ะปาล์ม
ปกติเลยเนี่ย
เราพี่วะนะใจเย็น
โอเคไป
โอ้โห
สายเสือกอีก
ไม่โดนได้ยังไง
ใช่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  แสงถอยมาก่อนดีกว่า
อุ้ย
ไอ้นนท์ท้ายิง
สุดหมดสุดหมด
โอ้โห
ในร่มในร่ม
ลงอยู่ ช่วยแสงดีกว่าปาล์มมันน่าจะเป็นตี้เสือก
อืม
เดี๋ยวเราปาเการ้อนไหม
โอ้ ยากยากแต่ มามันอยู่เงียบดิ ต่อกันเน็ตระวังระวังฝั่งนู้นฝั่งซ้ายอ่ะ เฮ้ยสปายอย่างงี้จะปั๊มยังไงอ่ะ มันพีคมาแล้วมันพีคมาแล้ว
มาแล้ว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 
ตรงไหน
กลางทางเลยกลางทางข้างหน้า แถวนี้แถวนี้เสื้อแดงแดง
ป่าหาปล่อยปล่อย
มันอยู่ในบ้านอ่ะต้องไม่เคลียร์บ้านอ่ะ
ปล่อยหมาวิ่ง
นี่ก็มานี่ก็มา
วิ่งไปก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวค่อยชุบแข่งกันละ อุ้ยคนตาย โอเค
สปาร์คมันยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่อ่ะเมื่อกี้
เออปืนอะไรอะ ใช่เอ้ยโดนไซโลรับประคัด
อยู่บนไอ้นี่ปะ
บนเนินปะ
ใช่นี่นี่นี่
นั่นน่ะ
โอ้ยไม่ได้
ยังไม่โดนเหมือนกัน
มันตัดไปซ้ายตัดไปซ้าย เน็ตวิ่งมาแล้ว
ตามอยู่
ในบ้านเมื่อกี้ได้ยินเสียงมีกี่ตัว โอ้โห
โอ้เอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อนเน็ตต้องฮิวก่อน
อุ้ย
สปาร์คใช่ไหมอ๋ออัปเปอร์คัต
อืม ยิงแม่นน่ะ
ไกลไกลไกล โอ้โหถอยไกลเลย
วิ่งหนีจังวะไอ้เตี่ยเนี่ย
เอาฮิวก่อนนะปาล์ม
อ่า แม่นจังวะ
มันอยู่ไหน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
สวยตายตายตาย
ตายแล้วใช่ปะ
ตายตายตายแต่เราไม่มียา
ใช่ใช่
เรามี
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ เพื่อนมันไม่อยู่ในบานนั่นอะ
อ่า มีไฟเผาปะ
ไม่มีไม่ได้พกมา
ได้ยินเสียงหลายตีนนะ
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะต้องไปแย่งแบนเดต หรือเปล่าไม่ต้องอะไร
ปาล์มปาระเบิด
โอเคถอยถอยถอย
หมาเข้าตูดแล้วปะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่
ระวังมันเปิดไอ้นี่มานะ
อืม
เอามันพี่อยู่ฟรี เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ใช่มันเหมือนมีทะลุประตูมาแล้วก็เลยยิงสวน มาขึ้นไปข้างบนเหรอ
อ่า
มาเดี๋ยวช่วย
Nice.
ตายไปหนึ่ง
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ตาย มอสตาย
มาให้เราช่วยไหม
ต้องช่วยแซงกันช่วยแซงกัน
โอเค
มันอยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
อืม
แทงนี้แทงดูเลย ตายหนึ่ง แล้วตัวเดียว โดนนัดหนึ่ง
อืม
เจ็บ
มันตอบไปข้างล่างปะ
โอเคอะสวย
อ๋อ
กำลัง จะยิงเลย
โอ้ ตาจะไหล
มาข้างหน้า เอ้ยมาเลยเร็ว จริง มันคือแคร็กปาล์มแคร็ก
เฮ้ยขวาฝั่งขวาฝั่ง
โอ้ฉันได้เห็นละ
ผู้หญิงนั้นใช้แคร็ก
ฝั่งขวา
มึงว่าวไหมล่ะครับ
มีแคร็กนะแคร็กแคร็ก
เอ้ยเอ้ยโดนเก็บล็อกปะ
ปาล์มเก็บสองแล้วปาล์มเก็บสองแล้วเหลืออีกคนนึง
โอเค
ปาล์มระวังมันเนโคชุบเพื่อนนะ
หาไม่เจออะ เฮ้ยโอเคฝั่งนี้ฝั่งแซง
แซงโดนยิงปะใช่ปะ
หลบไปกันหลบไปกัน
เดี๋ยวเราดูแซงนะปาล์มเผื่อเราได้คุยบอกปาล์ม
โอเค
แซงกำลังดันข้ามผ่านน้ำไปนะปาล์ม อยู่ตรงไหนอะบาม
ตรงนี้
ถ้าหัวข้างหน้าแซงนั่นแหละ
แตะนั้นนึง
แท็กไว้นั้นหนึ่ง
โอเค
ระวังนะระวังนะ
2,000 years later.
มันใช้ Officer Brawler หรือไม่ก็ปืนอะไรสักอย่างที่เป็น Brawler กับ Mosin Scope อะ
ได้
เราโดน
เฮ้ยยังไง ตายโอ้โห
โอ้ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ